ตอนนี้จะเห็นว่าหลาย ๆ โรงพยาบาลมีการเปิดรับบริจาคกันด้วยนะครับเพื่อระดมเงินไปช่วยเหลือเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับทางด้านของธนาคารกรุงเทพนะครับก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารครับที่วันนี้เนี่ยมีการมอบเงินถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
10 ล้านบาททีเดียวนะครับเข้าไปสมทบทุนในกองทุนพิเศษรามาธิบดีนะครับกับโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด
อืมค่ะ
-19 ครับ โดยทางคุณปิติสิทธิอำนวยประธานกรรมการธนาคาร คุณเดชาตุลานันท์ประธานกรรมการบริหาร คุณชาติสิริโสพลพาณิชย์กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ร่วมกันส่งมอบเงินนะครับจำนวน 10 ล้านบาท ให้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยสิมโรจน์ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และคุณมาลีสังวานเล็กรองผู้จัดการมูลนิธิรามาธิบดี เพื่อร่วมสมทบทุนกองทุนพิเศษ โครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับเพื่อนำไปใช้ในการรักษาพยาบาลนะครับ เตรียมความพร้อมของบุคลากร เครื่องมือแพทย์ ห้องผู้ป่วย เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว รวมถึงการให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่สังคมนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ทั้งนี้ธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างสังคมในทุกสถานการณ์ ดังเพื่อนคู่คิด มิตรคู่บ้าน โดยการส่งมอบเงินดังกล่าวนะครับจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 23 มีนาคม 2563 ณ ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่สีลมครับส่วนคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับก็สามารถร่วมการบริจาคผ่านทางธนาคารกรุงเทพในชื่อบัญชีมูลนิธิรามาธิบดี บัญชีกระแสรายวันนะครับเลขที่ 090-3-50015-5 ครับหรือว่าจะสแกน QR Code เพื่อบริจาคก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปออนไลน์ก็ได้นะครับที่ www.ramafoundation.or.th นะครับ ซึ่งการบริจาคทุกเงินที่คุณผู้ชมบริจาคไปเนี่ยก็สามารถติดต่อขอรับใบเสร็จ เพื่อนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ที่ Line @Rama Foundation สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-201-1111 ครับ
คุณผู้ชมสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วก็กดเข้าไปนะคะในแอปพลิเคชันบัวหลวง
อ่าฮะ
M Banking นะคะแล้วก็กรอกนะคะ
ครับผม
รายละเอียดบัญชี เพียงแค่โอนเงินง่ายๆเนี่ยก็สามารถมีส่วนร่วมในการที่จะร่วมบริจาคช่วยเหลือสังคมได้แล้ว
ไม่ต้องเยอะก็ได้ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ20 บาท40บาท100บาททำได้
อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเองก็บริจาคแล้วก็ไม่อายเลยว่าผมบริจาคไป8ที่แต่ว่าที่ละ250บาท
อ่า อ่า อ่านะคะ ก็มีส่วนร่วม
ช่วยไปก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เงินเยอะเงินน้อยไม่สำคัญนะอยู่ที่ใจตอนนี้ผมว่าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เป็นส่วนเล็กๆของสังคมนะคะ ที่ช่วยแบ่งปันในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้นะคะ